เอาไว้เป็นแนวทางได้เลยสำหรับ Fortuner Legender อีกหนึ่งคันที่ไว้วางใจให้ Racespec ตกแต่งให้นะครับ คันนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เรามีนายแบบมาอีกคันหนึ่งนะครับ โดยไม่ได้นัดหมายสำหรับ Legender นะครับ ตัวนี้เป็นสายหล่อนะครับ ขอบ 20 ค่าย Lenso แล้วก็โช้คตัวท็อป Profender Tune Series สวัสดีครับเพื่อนจากดีม Racespec กับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ PPV ยอดนิยมอมตะนิรันดร์กาลกับ Fortuner Legender นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ไว้วางใจให้ Racespec ตกแต่งให้นะครับ คันนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางได้เลยสำหรับใครที่อยากจะแต่งจบครบในที่เดียวสเต็ปหล่อใช้งานได้ยาวๆงบประมาณกำลังสวยแล้วก็คุณภาพคับแก้วทั้งคัน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีๆ เพื่อคนรักในการแต่งรถนะครับ ไม่เสียเวลาไปชมกันว่าคันนี้จัดหนักอะไรกันบ้างคุณภาพทุกชิ้นฮะ มาว่ากันที่ล้อก่อนนะครับล้อเนี่ยนะครับ T37 SUV นะครับเป็นล้อที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการแต่งแนวซิ่ง คุณต้องการล้อที่มีคุณภาพสูงสุดในตลาด ล้อตัวนี้เนี่ยฮะมีที่มาที่ไปผลิตจากโรงงานระดับท็อปของประเทศไทย อย่าง Thai Alloy Wheel นะครับเป็นโรงงานระดับท็อป1ใน 3 ของประเทศไทยที่ผลิตส่งออกทั่วโลก คุณจะได้เรื่องคุณภาพเรื่องการรับประกันนะครับแล้วเพราะงาน finishing สีสันที่สวยงามมากๆล้อตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ขายในนามงาน Auto Option นะฮะล้อตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับกลัด CNC เป็นสีแดง anodize นะครับสวยงามมากๆ สเปคนะครับ 18x9 Offset 0 นะครับสวยงามอยู่แล้วสำหรับ T37 SUV นะครับส่วนยางนะครับคันนี้เลือกใช้ยางตัวท็อปสุดนะไปดูใกล้ๆ Nitto 420S นะครับเป็นยางที่สายซิ่งต้องรู้จักนะครับสายซิ่งต้องรู้จักแล้วก็ Nitto 420S เป็นยาง Made in Japan ลายเนี่ยเล้าใจนะครับตัวนี้เลยถือว่าท็อปสุดเทพสุดนะครับเหนียวจิกหนึบเกาะถนนการันตีมาจากชาวกระบะ PPV สาย drag อยู่แล้วนะฮะว่ายางตัวนี้ถือว่าเป็นยางที่คุณภาพสุดยอดมากๆขนาดยาง 265 60 18 นะครับลาย หล่ออยู่แล้วใส่ตัวเนี้ยรัดกับ 37 SUV ยังไงก็ได้แนวทางแถมยางตัวนี้ถือว่าเป็นยางที่แบบเฟี้ยวสุดในตลาดแล้วบอกเลย ในส่วนต่อไปช่วงล่างนะครับ ตัวนี้เลยเซ็ตยอดนิยมสำหรับนะฮะ Profender Queen Series หลัง Sub Tank Piggyback นะครับ รัดด้วยสปริง Progressive นะครับหลังนะครับล็อตใหม่ๆนะฮะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะฮะรับกันมากๆนะครับใครที่ขับ Fortuner อยู่ตัว Piggyback หลังเนี่ยนะฮะตอนหลังๆนี่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นสายแล้วล็อตสุดท้ายที่ผมได้มาเนี่ยก็จะมีตัว Piggyback ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่บ้างสาเหตุที่เขาเปลี่ยนเป็นสายงานติดตั้งถ้าไม่ดีเจอการเคลื่อนของกระบอกโช้คเนี่ยมันสามารถไปโดนสาย ABS ได้ซึ่งเราก็ยังได้ล็อตสุดท้ายมานะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจโช้ค Profender Piggyback ก็รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ยนะฮะล็อตสุดท้ายมีไม่เยอะก็รีบมาจับจองกันได้นะครับโช้คหน้าเนี่ยปรับนุ่มแข็ง 16 ระดับส่วนโช้คหลังปรับนุ่มแข็ง 8 ระดับ หลังเป็น sub tank นะครับหน้าเป็นสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับปรับ standard ได้ถึงโหลด 2 นิ้วนะฮะในส่วนต่อไปนะครับท่อไอเสียนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นท่อค่าย JTC Titanium นะฮะตัวนี้เป็นปลายด้านนะครับจริงๆ JTC Titanium จะมี 2 แบบให้เราเลือกก็คือเป็นไดด้านกับไดเงานะครับแล้วแต่ชอบนะครับเรามีทั้งคู่ 9,500 บาทนะครับแรงม้าเพิ่มชิ้นงานการันตีนะครับเป็นสำนักท่อแต่งที่ทำชิ้นงานได้สวยที่สุดเจ้าหนึ่งในประเทศไทยบอกเลยว่าคุณภาพท่อไทยไม่แพ้แบรนด์นอกนะครับ 9,500 บาทสำหรับตัว JTC Titanium นะครับในส่วนต่อไปขาดไม่ได้สำหรับสายซิ่ง ฝาคาร์บอนที่บอกเลยว่านะฮะเป็นฝาที่ยอดนิยมที่ดังที่สุดเจ้าหนึ่งในประเทศไทยอย่างฝา monza นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น F1 นะครับสวยแนบลงตัวเฟี้ยวฟ้าวนะครับการันตีด้วยชิ้นงานอู่ระดับประเทศอยู่แล้วสำหรับค่าย monza นะครับต่อไปไปดูงานติดตั้งกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาส่งงานหล่อๆใครที่อยากได้แนวทางคันนี้ไปไว้ตกแต่งนะครับรถของคุณนะครับคุณชอบการตกแต่งสไตล์นี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับคันนี้นะครับก็ใช้งบประมาณ 120,000โดยประมาณนะครับส่วนลดบวกลบเพิ่มเติมโทรมาคุยกันได้นะครับลดได้ลดให้ที่สำคัญงานติดตั้งที่นี่นะครับการันตีคุณภาพอยู่แล้วเรื่องการดูแลนะครับติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์ดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ใครอยากแต่ง Fortuner Legender ก็แวะมาคุยกันที่ Racespec เหมือนเดิมครับเพื่อนที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับขอบคุณมากครับ หลังจากนะครับที่ติดตั้งชุดใหญ่ไฟกระพริบสำหรับ Legender สายซิ่งนะครับเรามีนายแบบมาอีกคันหนึ่งนะครับโดยไม่ได้นัดหมายสำหรับ Legender นะครับตัวนี้เป็นสายหล่อนะครับขอบ 20 ค่าย Lenso แล้วก็โช้คตัวท็อป Profender Tune Series ด้วยโอ้โหเดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนที่เราพูดไปตอนต้นคลิปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะหลังที่ติดตั้งมาแล้วเนี่ยฝา Monza F1 อย่างเฟี้ยวนะฮะ 19,000 บาทนะครับที่ Racespec มีจำหน่ายนะฮะใครที่สนใจฝาคาร์บอนงานคุณภาพระดับประเทศของเราก็ติดต่อสอบถามได้เลยติดตั้งเนียนๆนะครับ ล้อนะครับ T37 SUV งาน Auto Option นะครับนี่ดำเงาเลเซอร์แดงเบาแกร่งทนรับประกันโครงสร้าง 10 ปียาง Nitto 420S นะครับช่วงล่าง Profender Queen Series แล้วก็ท่อ JTC Titanium นะ โอเคมาดูคันนี้กันบ้างนะครับนี่เลย ยางตัวเดียวกันนะครับ Nitto 420S แต่คันนี้เลือกใช้เป็นล้อ Lenso Jager Dyna นะครับเป็น Jager Dyna ที่เป็น 6 รูบอกเลยว่าล้อลักษณะแนวเนี้ยนะฮะเรียบหรูดูแพงดูสปอร์ตกำลังมาอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่เบื่อแนวซิ่งนี่เลยล้อ Lenso ลายนี้ถือว่าเกิดสุดๆนะครับเป็นสี Gloss Black หรือ Piano Black นะครับ CNC ข้างก้านนะครับให้ดูมีลูกเล่นกิมมิคนะครับโชว์เทคนิคการผลิตชั้นสูงของโรงงานระดับท็อปของประเทศไทยอย่างแบรนด์ Lenso แบรนด์คนไทยระดับโลกนะครับนะฮะส่วนยาง Nitto 420S 265 50 20 นะครับคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกไปแล้วถ้าใครหายาง SUV ที่มีคุณภาพระดับท็อปเกาะถนนชั้นเยี่ยมนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วก็ลายเนี่ยโดนใจวัยรุ่นวัยซิ่งมากๆอยู่แล้วนะฮะส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับคันนู้นว่าสุดแล้วคันนี้สุดกว่าสายโหลดนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับคันนู้น Queen Series หลัง sub tank ชุดยอดนิยม 44,500 บาทนะครับส่วนคันนี้ Tune Series นะครับสุดทางสายโหลดนะครับปรับ Two Way 2 ทิศทางราคา 74,900 บาทสำหรับโช้ค Tune Series ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอก 1.5 ถึง 2 นิ้ว โช้คหลังนะครับ Two Way เช่นเดียวกันบวกสปริง Progressive โอเคสุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูความหล่อลงตัวของการตกแต่ง Legender ทั้ง 2 รูปแบบกันชอบแบบไหนก็มาแต่งแบบนั้นหาร้านแต่งเฟี้ยวๆก็แวะมาที่ Racespec เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีหาร้านแต่งรถเฟี้ยวๆหาร้านแต่งรถคุณภาพแวะมาคุยกันคิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับ